หาแล้วนี่ว่าวิธีหานะ
แม่ซับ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 ไปเมื่อวานนี่หนึ่งอันนั้น ใครงวนมันเอางัวขึ้นเนาะ หา
หอบที่สามพี่น้องเที่ยวที่สาม เที่ยวสองสาวเดือนบ่ได้ขึ้นน้ำเนาะ น้องนางขึ้นไป เที่ยวที่สามสาวเดือนขึ้น บรรยากาศ กับสบายดีสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องหมดสุขุสุคนนำเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้สาวเดือนกะอยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าพี่น้องอยู่แคมห้วยอยู่ห้องห้วยอยู่ห้องว่าง่ายๆกันเนาะอยู่ห้วยอยู่ห้อง มาพบพ้อกับช่องเดือนสาวเซโนอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ มื้อนี้กะ หน้าที่มัดข้าวกับคนคือเก่าคือเดิมพี่น้องแต่ว่ามื้อนี้เป็นมื้อวันเสาร์กะ น้องนางเพิ่นก็มาช่วยแม่อ้วนเพิ่นก็มาคือกันมื้อนี้เนาะแม่อ้วนเพิ่นมาตีข้าวปลูกพี่น้องเอ้ย แล้วก็ สาวเดือนกับน้องนางนี่ สิเป็นคน มัด เนาะมัดท่า แล้วก็มีตัดแหน่ตัดอยากตัดให้มันหมดเลยให้มันแล้วเลยแล้วก็มัด พร้อมกันบัดเดียวหั้นนะพี่น้อง แล้วก็ตอนแลงๆก็ ขนข้าว เนาะตอนนี้สาวเดือนก็ลงมาใส่ตอก นี่เด้อพี่น้อง ใส่ตอกอยู่ห้องน้ำก็ยังเหลือซ้ำนี่แหละพี่น้องพอได้ใส่ตอกพอได้ล้างมือเนาะไปเดี๋ยวไปเบิ่งบรรยากาศนำกันเลยพี่น้องเอ้ยนี่ แคมห้วยแคมห้องก็สิประมาณนี้ทางรถไถ เที่ยวทางนี้แหละพี่น้องแล้วก็คนเข้ากระทางนี่แหละนี่ ทางขึ้นนี่เด้ห้องน้อยๆนี่แหละพี่น้องเอ้ย เพราะว่าแปลงทางแน่เนาะจัง ขึ้นได้ลงได้ซำนี้เนาะพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศนำกันเลยพี่น้องเอ้ย มัดได้หน่อยหนึ่งมื้อวานนี่กับพี่น้องแต่บ่ได้ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่ง โอ้ เป็นแถวอยู่พี่โอ้สุดแสงหูแสงตาพี่น้องเอ้ย เพิ่นสิมัดแล้วเนาะ ยังให้สุดท้ายแล้วก็กลับมาข้าวเขียวๆใกล้เถียงนานั่น อัปเดต เป็นระยะระยะพี่น้องเอ้ย มัดก็สิยากๆแน่เนาะเฮาตัดเอาบ่แม่นเกี่ยว โหทางน่ะ มื้อนี้เป็นวันเสาร์วันอาทิตย์พี่น้องเอ้ย น้องนางก็มาช่วยมื้อนี้ สบายดีเพิ่นแน่น้องนาง
โดยสบายดี
ป้าหน้าใสกวิ้งเลย ป้าผู้สาวพี่น้องเอ้ย ขนาดมามัดข้าวมัดน้ำก็ยังงามโห มัดได้ซ้ำนี่มื้อวานนี่น้องนางก็จักได้จักแถว หากะมาพี่น้องเอ้ยสาวเดือนก็ยังบ่ทันลงพี่น้อง เขาที่ตัดบ่หมดอันนี้ เดี๋ยวสาวเดือนสิมัดเข่าก่อนพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวก็สิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งว่าสิแล้วฮอดไสมื้อนี้มัดก็ได้ แล้วก็ถ่ายตอนคนเข่าเนาะ สุดเสียงหูเสียงตา มัดหาก็ได้หน่อยหนึ่งพี่น้อง มัดเข่าไปมัดเข่ามาเห็นผู้สาวพี่น้องเอ้ย น่ะเสือขาวน่ะ หักจักหน้าสีขาวหรือบ่หน้านี่
ดำ
ได้บ่หอยนะ
ได้อยู่
สบายดีเด้อสาวนก
โดยสบายดี
ป้า ตะ เพิ่นแล้วนะเพิ่นทางเพิ่นหาหอย หอยกว้างเนาะป้าได้กบอีก โอ้ มานาลีนี่ ลิ้นการมาจัก หาได้อีกแล้วพ่ออีกแล้ว ผู้สาวลิ้นการนะนี่
ที่สั่งลิงจ้ะ ข้อยก็หาทรัพย์ไปซื้อนะ ความอยู่จังหวะบ่อยู่อะคิดฮอดอยากมาหา
สิไปใช้จึงว่าบ่อยู่
อยู่เพื่อน บ่ได้ออกมาได้แค่เปิดห้าง
เปิดห้านแล้วบัดนี้เนาะสิไปอุดหนุนดอกพอดีแล้วฮ้อนๆนี่น่ะ
ใครละฮอด
ยังนาให้เดียวหนึงแล้ว
เด้หายัง
ยังเขียวๆนี่
ได้หอยใหญ่
หอยกว้าง
เขาจะเอิ้นหอยปัง
แม่นบ่
คนไทย
หอยปังบ่
หอยปัง บ่แม่นหอยเชอรี่ได้หอยนาอะไรเงี้ย
หอยธรรมชาติ
ปูตัวหนึ่ง
ได้กบซ่อนก็กระปูไปเรียกบ่
บ่ อันนี้กบต่างหาก
ได้อยู่ใส่ โอ้มานขนาดเมื่อวานนี้สาวเดือนขุดเบิดมือพอแต่กระปู <laughs> สนุกมานเลยสนุก หาแล้วนี่ว่าวิธีหานะ
แม่ซับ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 ไปเมื่อวานนี่หนึ่งอันนั้น ใครงวนมันเอางัวขึ้นเนาะ หามื้อนี้มาหาอีกให้มันพอแกง
ออมนะแซ่บได้นี่
อันนี้หอยใหญ่ๆหน่วยใหญ่ๆจิ๋วไปนี่
จูบบ่
อันนี้ซับมัน เสียดาย
เห็ดแห้งโพด ชับแห้งโพด
ข้าวนะ
คือสิมีหลายอยู่แถวนี้
บ่หาแล้ววันนี้สิไปหาแทนแล้วนั่นมีลาย
พุดแน่เนาะ
ได้แค่นี้ ซับซับซับไป
ไปเกี่ยวข้าวป้าแล้วก่อนบัด เห็นผู้สาวแถวใกล้ๆกันน่ะหน้าใกล้กัน เก็บพออีกพออีก
บ่ดอกบ่มีแถมนี้นะ
เอาเบิดนั่นเนาะ
เอาเอาแล้วเมื่อวานนะ
ไปหาตืม
อีกบ่
หาแรงหาง่าย ขุดคะน้าน่ะ <laughs>
เดี๋ยวมันหาบ่ขุดหมูก็พอขุดมาฮะ
มึงมีไผอยากได้บ่ผู้สาวนี่หากินมานซับ
มา
หากินก็เก่งอีก
นี่สิแล้วกิน
พอหูกบ กระปูกะไข่ยามนี่แซ่บเนาะ
มันนี่แหละกบ มันบ่อยู่แถวนี้ มันอยู่แถว
แง่เป็นน้ำบ่
บ่นะขุดเอาสิ
บ่ได้แง่เบิ่งบ่จ้ะ
บ่ เขาขุดกับฮาวันนั่นเผื่อหอยบ่แล้ว มันเห็น
หึหึ พอแล้วพอแล้ว มานะลินี่โอ้
หน่วยใหญ่
หน่วยบักใหญ่บักใหญ่
เหือนแตกเหือนแตน
แซ่บได้นี่ มันตุ้ยเนาะยามนี่เนาะ
แก นี่
หึพออีกแล้ว สองหน่วยเลยสามหน่วย ตัวหน่วยใหญ่ๆ
หอยควาย แซ่บกว่าหอย
คือสิมีจังแต่นี่ ข่อยอยากกินหอยจูบนะข่อยแซ่บ ออมกะ ขอไปมัดข้าวป้าจ้ะก่อนบ้านนี่ โอ้โหยังกวางสุดแสงหูแสงตานะข่อยนะ ยังบ่ได้ทอก กินนี่แตนตอนสาวเดือนพี่น้องเอ้ยบัดนี้สาวเดือนก็สิมาเอาหั่งมัน มาใส่บ่มันตอด อูดโลด ดีเด้อ หั่งใหญ่ครับ พี่น้องสะเดือนก็ได้หั่งแตนมาแล้วนี่ แม่หลายหลายหั่งน้อยๆก็ได้ก็ใหญ่เติบอยู่บ่แม่นน้อยนี่ค่ะ เตกอึ้นโลดสะเดือนเจ็บ ตอด เว้า ขอโทษขออภัยเนาะพี่น้อง ขออนุญาตเนาะ ตอด แถวหลังตีนเลยเนาะพี่น้อง เดี๋ยวสะเดือนสิทาให้เบิ่งบัดนี้ ก็จะเอาอันนี้ เอาอันนางมันนี่แหละ นี่ ทา วันตอดสาวเดือนเจ็บพี่น้อง นี่แบบนี้ ตัวคล้ายๆ ตัวนอนนี่ เล็บสาวเดือนก็สีดำๆ เลยพี่น้องนี่แหละ กับตัวนางมัน ใส่อันใดก็ได้ บ่อนนี้เลยพี่น้อง ขออนุญาตถ่ายเด้อพี่น้องเด้อ นี่ นี่ไข่เลยพี่น้องเอ้ย นี่นะ สาวเดือนก็จะทาเลย มันบ่เห็นเป็นอันฮอยอันนั้นเลย บ่อนนี้เลยฮอยนี่ นี่ โอ้ย แสบพี่น้องเอ้ย เจ็บ มันบ่เห็นเป็นฮอยแป้วเลย พอนไข่เลย ตอนตอดทำอิดนะเห็นแป้ว เอาแม่นใส่ไข่ตัวนอนนี่แหละเนาะ ตัวด้วงนี่ เจ็บพี่น้องเอ้ย ไข่อึ้งลึงเลยนี่ คันเมิดนี่ นี่เด้ ใกล้สิเป็นโตแล้วนี่ ผู้พี่น้อง สุดแสงหูแสงตามัดมา หากะฮอดนี่ ป้าเพิ่นมาช่วยพี่น้องเอ้ย แม่ของสาวนกหั้นแหละ ก็เลยไวแน่ ซั่นน่ะพอแฮงพี่น้อง ผู้สองคนกับน้องนางค่ะ บัดนี้ขึ้นพักเที่ยงกินข้าวบัดนี้พี่น้องเอ้ย โอ้ ทางบ่ทันมัดกะ อยากฮอดเถียงผู้ สุดแสงหูแสงตา ไฮ่บักใหญ่ มัดได้ส่ำนั้นพี่น้องเอ้ย แล้วก็ที่ บัดนี้ก็เอาขึ้นลาน เที่ยวที่หนึ่ง ส่วนรถไถพี่น้องเอ้ย นากะสิประมาณนี้พี่น้อง นี่ หาห้วย แคมเลียบห้วยมานี่แหละ เอาคนเข้าขึ้นลานเลยพี่น้องเอ้ย อันสีเขียวนี่ก็ยังแม่น แล้วก็แดงๆ นี่ ว่าสิตัดมันแล้วมื้อนี้ คือสิบ่แล้วดอกพี่น้อง เพราะว่าอยากขนเข้าแน่ เถียงนากะเคเลย เซเลย ยายอ้วนแล้วก็ตีข้าวปลูกอยู่พี่น้อง คุณยายอ้วนตีข้าวปลูก ค่อยกุมปุ๊บ ຮອບທີ 3 พี่น้อง เที่ยวที่ 3 เที่ยว 2 สาวเดือนบ่ได้ขึ้นนำเนาะ น้องนางขึ้นไป เที่ยวที่ 3 สาวเดือนขึ้น บรรยากาศยามแลงพี่น้อง 4 โมงครึ่ง 4 โมงปลายๆ เนาะ ตาเว็นแย่อยู่ ส่องตาพี่น้อง บรรยากาศยามแลงพี่น้อง งามงาม กล้องกะสิสั่นๆ ก็ขอโทษขออภัยนำเด้อพี่น้องเด้อ สิฮอดลานข้าวแล้วพี่น้องเอ้ย แก่แต่ลุ่มพู้นเนาะพี่น้อง พู้น แต่สุดๆ พู้น แต่แคมป่าพู้น ขึ้นมาฮอดพี้เนาะ มื้อนี้กะได้ยืมรถพ่อเสี่ยวมาแก่พี่น้องเอ้ย เพราะว่าพ่อเสี่ยวเพิ่นแล้วนาแล้ว เพิ่นกะเลยให้ยืมมาแก่พี่น้องเอ้ย ปกติจะบรรทุกด้วยล้อ ยู้ด้วยล้อเนาะ ข้าวที่เอามา คือจะเป็นข้าวสนุกเด้อ ผู้เถียงนาลาว จอด ฮอดแล้วพี่น้องเอ้ย ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ก็เมือค่ำพี่น้องเอ้ยนะ เห็นแต่เถียง บ่จักความสิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเนาะ ค่ำแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้สาวเดือนในคลิปหน้าคลิปใน พ้อกันใหม่พี่น้องเอ้ย สบายดี สบายดีเด้อ